หากคุณคิดจะมาทำงานที่เกาหลี ฟังคลิปนี้ให้จบก่อน ฮั่นแน่ บางคนอาจจะสงสัยว่ามึงเป็นใครวะ ทำไมมาบอก ใช่ไหม นี่เดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์ตรงของผมทำงานที่เกาหลีมา 3 ปีแล้ว จะมาบอกข้อดีของการมาทำงานที่เกาหลี ข้อแรกเลยถือว่าสำคัญสุดละ หนึ่ง บ่ต้อง เอ้ย ไม่ใช่ดิ ได้รับความคุ้มครองจากกฎหมายแรงงาน คือสรุปง่ายๆ คือท่านมาทำงานแบบถูกกฎหมาย ท่านบ่ต้องไปหัดวิ่งมาราธอนหรือว่าหัดวิ่ง 400 เมตรก็ได้ เพราะว่าท่านบ่โดนจับ บ่ต้องไปวิ่งหนีตำรวจหรอก ข้อแรกเลยนะ สำคัญที่สุด อยู่แล้วสบายใจ ข้อ 2 นะครับ อันนี้ถือว่าสำคัญเหมือนกัน รายได้มั่นคง ไอ้รายได้มั่นคงนี่คือการที่จะมาทำงานที่เกาหลีได้ คือมันจะมีสัญญาจ้าง ว่าเราจะได้เงินเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่ เป็นเงินเดือนขั้นต่ำของเงินเดือนนั้นนะครับ แต่มันก็มีบางทีอาจจะเป็นโรงงานเฉพาะที่ว่าพนักงานไม่เกินห้าคน แต่มันก็ส่วนน้อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานเกินห้าคนเนาะ มันจะมีเงินเดือนขั้นต่ำอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องกังวลว่าเดือนนี้ท่านจะได้รับเงินหรือไม่ ยังไงมันก็ได้รับอยู่แล้ว เพราะมีสัญญาจ้าง ข้อ 3 นี่ ประกันสังคม ทุกคนที่มาทำงานที่เกาหลีแบบถูกกฎหมายนะ ทุกคนจะต้องได้ทำประกันสังคม ผมคงบ่ต้องบอกแล้วมั้งว่าประกันสังคมมันสำคัญยังไง เวลาท่านเจ็บป่วยขึ้นมานะ รับรองบ่มีเทวดาที่ไหนมาช่วยท่านได้หรอก นี่ประกันสังคมนี่แหละช่วยท่านได้แน่นอน นี่ข้อ 4 สำคัญสุด แล้วก็คิดว่าหลายๆ คนคงจะชอบข้อนี้แหละ มาทำงานที่เกาหลีรายได้มันดีกว่านะครับ มันได้รายได้ดีกว่าที่ไทยเยอะเลย ถือว่าเยอะเลยแหละ ผมกล้ารับประกันเลยว่า 45,000 ขึ้นไป อันนี้จากเงินเดือนนะ เงินเดือนขั้นต่ำนะ แต่ว่ายังไม่ได้หักลบค่าใช้จ่ายนะ ค่าหักลบค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าว่าบางคนประหยัดนะ นี่มันดีกว่าประเทศไทยตรงนี้แหละ หลายๆ คนคงจะชอบ ข้อที่ 5 อันนี้มันแล้วแต่ความสามารถของบุคคลนั้นๆ นะ ประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ ประสบการณ์เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ประสบการณ์งานใหม่ๆ บางทีท่านอาจจะทำงานที่เกาหลีแล้วเอาไปต่อยอดจากที่บ้านก็ได้ เช่น บางคนเนาะทำงานที่เกาหลีเป็นโรงงานกระจก อาจบางทีถ้ามีต้นทุน ถ้ามีเงิน ถ้ามีคอนเน็กชัน อาจจะไปติดต่อรับงานเองก็ได้ที่บ้านนะ และส่วนเรื่องประสบการณ์ใหม่ๆ เจอผู้คนใหม่ๆ เราก็จะได้ภาษา บางทีก็อาจจะได้เพื่อนต่างชาติ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ บางทีเขาอาจจะนำเข้า ส่งออกต่างประเทศก็ได้ อันนี้สำหรับบางบุคคลนะ ขอย้ำว่าบางบุคคล สุดท้ายแล้วผมขอเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านที่คิดจะมาทำงานที่เกาหลีแบบถูกกฎหมาย เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะใช้เวลานาน ผมเข้าใจ ผมเคยรอ แต่ถ้ามันได้มามันคุ้มค่าแน่นอน ผมรับประกันได้ว่ามันคุ้มค่า สำหรับคนที่อยากจะแชร์ข้อมูลดีๆ หรือว่าอยากจะปรึกษาเพิ่มเติม สามารถทักผมมาได้นะครับ ขอบคุณครับ